ดู <laughs> ดูสภาพเอา เหนื่อย เหนื่อยกับการจูงจักรยาน <laughs> ใครไม่เหนื่อยเราเหนื่อย อ๋อ ตรงนี้เป็นสุสานทุกคน ตรงนี้ข้างบนนี้เป็นสุสานนะ เออ เราก็ว่ามันคืออะไร นี่คือสุสาน หอบนิดนึง ไม่เป็นไร ประสบการณ์ใหม่ของชีวิต <laughs> เหนื่อย <laughs> เหนื่อยมาก เห็นไหม เห็นไหมข้างล่าง เหนื่อยไหม เหนื่อยสิดูสิ ขึ้นเขามาเชีย เดี๋ยวต้องดูทางนู้นว่า โซนฝั่งเนี้ยมีอะไรบ้าง หอบ หอบ หอบจริงๆ เดี๋ยวก่อนขอพักยกก่อนนะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่ ขอพักเบรกแป๊บ ขอพักเบรกแป๊บ